สวัสดีครับนานา เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง Somchat fishing Thailand ครับนักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติครับวันนี้มาที่อ่างเก็บน้ำภูไซครับมาล่าปลาตะเพียนกันครับผมกับหลิวระยะสามหกกับสามเก้าครับกับตกสองชิ่งยกครับผมวันนี้มาลุ้นกันว่าใน อี พี ที่สองร้อยหกสิบสองนี้จะได้ตัวไปประมาณเท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวลงอุปกรณ์กันแล้วคอยติดตามรับชมครับผมฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมน้าชาติ ฟิชชิ่งครับ อี พี ที่สองร้อยหกสิบสองครับหน้าอ่างเก็บน้ำภูไซครับเดี๋ยว มาลุ้นกันครับผมหมายตรงนี้ครับขี้เกียจไปไกลครับไปด้านนู้นมดก็เยอะนะครับเดี๋ยวมาลุ้นลงหลิว กับตุ้งติ้งสองชิ่งยกดูครับผมว่าจะได้ตัวหรือเปล่าคอยติดตามรับชมครับ ระยะสามหกสามเก้านะครับมาลุ้นกันครับลุ้นกันครับเป็นไง ครับไซส์สวยๆครับ โอ้ตึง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  โอ้ไซส์นี้หมดเลย กำลังดี ตอกจึกวัดมา อย่างเงี้ย เราทันไงได้ สามเก้าขึ้นกินดีกว่า
สามเก้า
อืม อืม อืมกินลอย ได้ไซส์นี้ตลอดก็โอเคอยู่นะ ใช้ได้ ซื้อทีใช้ได้ยาวนานนะ คุ้ม คุ้ม
ยี่ห้อคันตกนี่แหละเราอยู่นั่นเนาะ
เออ ไซส์นี้ทั้งวันก็ เยอะแล้ว น้ำเช้าเพื่อคนก็ระวังเอาคนขับช้ามันก็ชนมันก็ตายเหมือนกัน
ครับ
ไม่ระวัง อย่างไม่มีรถไม่มีอะไรนี่ควรจะหากันอีก
ปัญหาขับ
หลิวอ่ะลงได้
มันน่าจะเป็น
โอ้วิ่งเว้ยวิ่งเว้ยยี่สกเว้ย <laughs> โอ้
ปลานิล
โอ้ปลานิลในรอบปี
สงสัยได้หาที่ลงใหม่แล้วมั้ง
นี่ไงเยอะแยะไปที่ลง
ต้องแบบ ฮะ แค่นี้นะ มันเริ่มกวนแล้วมั้ง
มาแล้วเริ่มมาแล้ว
นั่ง นั่งที่เดิมแหละไม่มีใครลง
เหรอ
อ่า คือว่า มองไปคือว่าตรงนี้ ตั้งใจหรือว่า <laughs> นั่งที่นั่นโอเค เริ่มใจเปื่อยเข้าแล้ว
อืม อืม ตอนนี้แบบมีแต่ไซส์ดีๆ ก็ได้ แค่นี้ก็พอใจแล้วตัวเท่านี้ โอ้ อืมโอ้มีไซส์ด้วยปลานิลหรือเปล่าเนี่ย
ยิง เยี่ยมนะ สวยเลย
โอ้ เออ เออ
ใส่นี้ สักสิบตัวเนาะ
เออ
สักสิบตัวนี่โอเคเลย
โอ้
ทำปลาส้ม
พอดีเอาไปให้ญาติพอดีจะกลับบ้านพอดี ไปฝาก เต็มปาก กลัวจะได้ไซส์นี้ โอ้ไซส์นี้ครับผม
ใจกันนะ
เออ โอ้ไซส์สวย ก็ต้อง เราก็ต้องรู้เบื้องต้นแล้วเขายืมก็คือเขาไม่มีไงเขาไม่มีแล้วอ่าคิดว่าเขาจะเอาตังค์ที่ไหนมาใช้เราอ่ะเขายังไม่มีเขาเลยยังยืมเราเลย ของออกง่ายด้วย บอกไปเลยไซส์หนึ่งชั่วโมงนี้ไซส์นี้ไซส์นี้ วัดกันเลย โอ้
โอ้วิ่งเลยอ่ะ
มีของใหญ่นะ
โอ้ไซส์งามมา
มาแล้ว ได้ชื่นชมตัวสวยแล้ว โอ้โหตัวที่สอง เอาแล้วเฮ้ย ได้ไม่มีเวลาวัด โอ้โหอ้วนตับเลย หรืออ้วนเพราะอาหารหรือว่าไง โอ้ตัวสวยๆครับ
โอ้กดเลยอะ กดค้างเลยอะ
โอ้ สวย
นิ่งอะ โอ้สวยเลย
ต้องอย่างนี้ดิ ของชิ่งยกมันต้องแบบนี้ กว่าจะได้ตัวขนมปังแทบหมด
ถอดเล่น
เออ อ๋อ
เหยื่อไม่ต้องแตะพื้นอะ
โอ้ โห ค่อยๆไหลลง นินจาดึงยังไง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบบ่ายสามโมงแล้วครับผมฝนฟ้าเริ่มจะมาแล้วครับมืดมัวไปหมดแล้วครับผมวันนี้มากับทีมงานหลิวนะครับน้อยน้าแจ็คครับผมกับน้ารองไปฝั่งโน้นนะครับผมช่วงเช้าพอได้ตัวครับผมมาช่วงนี้ค่อนข้างเงียบๆครับมีทั้งลมทั้งฝนครับผมเดี๋ยวเราดูอีกสักพักครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับ วันนี้ตกสองระยะนะครับผมสามเก้ากับสี่ห้านะครับมาติดตามรับชมว่าจะได้ตัวเพิ่มอีกหรือเปล่าครับผม ครับผมตอนนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้นะครับกับน้าชาติฟิชชิ่งใน อี พี ที่สองร้อยหกสิบสองครับหน้าอ่างเก็บน้ำภูไซเช่นเคยครับผมวันนี้ลงหลิวสองระยะครับสามเก้ากับสี่ห้าครับตอนนี้เหลือคันเดียวครับระยะสามเก้าครับเงียบไปเลยครับผมเดี๋ยวถึงเวลากลับบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาดูปลารวมกันครับผมว่าจะได้ประมาณสักกี่โลครับสำหรับน้าแจ็คก็กลับแล้วครับเหลือแต่น้ารองอยู่ฝั่งทางโน้นนะครับผมเดี๋ยวอีกสิบนาทีก็จะทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับผมแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า อี พี ที่สองร้อยหกสิบสามหลังจากกลับบ้านที่เชียงรายแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาดูปลาว่าจะได้สักกี่โลนะครับผมฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่ง อี พี สองร้อยหกสิบสองครับผมณ อ่างเก็บน้ำภูไซครับผม มาเล่นปลาตะเพียนครับผมวันนี้ได้ไซส์สวยๆพอสมควรครับผมเดี๋ยวมาดูปลารวมกันเลยครับผม มาดูปลารวมหน้าเก็บน้ำภูไซครับผม วันนี้ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผม น่าจะได้ เจ็ดแปดโลครับผมโอ้ ตะเพียนไซส์สวยๆครับผม โอ้น้าแจ็คได้ไปสองโลนะครับผม ผมได้ไปหกโลนะครับผมรวมเป็นแปดโลนะครับผมเดี๋ยวมาดูของน้ารองอีกทีนะครับผมได้เท่าไหร่ครับผม ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่งครับผมแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ